ขอถ่ายหน่อย โอเค
เดี๋ยวหนูเอาเตรียมน้ำรอเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านติดตามภารกิจของร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามบัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยและต่างแดน ในการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน และนำของขวัญไปให้น้องๆ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดน ภารกิจจะเป็นอย่างไรไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับผมถ่ายรูป น่าอุ้มมากเลยน่าอุ้มมาก
เซ็นใส่เสื้อให้หน่อย ได้เซ็นเสื้อค่ะ คนเก่งอาจารย์ อายุหวานเลยค่ะ คนเก่ง คณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกนำโดยพลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะพร้อมด้วยบัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆสังกัดศูนย์การกำลังสำรองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้เดินทางโดยอากาศยานจากสนามฮอศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกไปมอบอุปกรณ์การเรียนผ้าห่มกันหนาวและร่วมฝึกทักษะมวยไทยให้กับนักเรียนโรงเรียนท่านผู้หญิงวิไลอมาตยกุลบ้านเปิ่งเคิงตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก พร้อมกับมอบธงชาติไทยและร่วมกันเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อสร้างความภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยและใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
ผมสิบเอกไพวันวิทยใจเอ็นสิบเวนฐานปฏิบัติการสืบสกุลระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติอัพ
จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการสืบสกุล มอบสิ่งของและกล่าวขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่ณฐานปฏิบัติการสืบสกุล และร่วมประกอบอาหาร พร้อมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับกำลังพล
ไม่ใช่ครับคุณพ่อแบ๊บ โอเค เลงอะไรลูกเห็นไหม ไกลกัน
ไกลที่สุดนะครับสำหรับของกองร้อยก็จะมี คอ87
อุดมการณ์ของพี่บัวขาวก็ถือว่าเป็นนักต่อสู้เหมือนกันเนาะ การชกมวยของพี่บัวขาวก็ถือว่าออกไปประกาศศักดาให้ชาวโลกเขาได้รู้ว่าบ้านเรามีศิลปะ ในเชิงยุทธศาสตร์ นะครับแล้วก็ เปรียบเทียบน้องก็คือน้องมีหน้าที่ รบ เป็น กำลังแนวรั้วให้กับเราเหมือนกันถ้าเกิดบ้านเมืองไม่สงบผมก็ทำงานไม่ได้ คนอยู่ในข้างในก็ ไม่สงบก็ถือว่าเราเป็นยอดเยี่ยมของผม ยังไงก็ เราทำหน้าที่อย่างได้ดีเยี่ยมก็ขอบคุณที่ได้ เสียสละ แรงแล้วก็ความเหนื่อย นะครับให้พวกเราได้ทำงาน นะครับข้างในบ้านอย่าง เต็มความสามารถขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นพ่อค้า ทุกคนครับผม
โอ้แซ่บมาก
เก็บเข็มก้อนใหญ่มาก
สีสั่นไปแล้วค่ะ
ลาบ
เตรียมแบบรอบแรกอะเตรียมค่ะ ที่ว่าเขาให้มาอกหักกันทั้งแถบ
ด้วยพื้นฐานภาษาที่นี่ต้องเป็นจัดระเบียบ
เดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการช่องทางห้วยแดน พบปะให้กำลังใจกำลังพลและกล่าวทักทายเพื่อนบ้านฝั่งประเทศเมียนมา ถ่ายภาพร่วมกันเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน จากนั้นได้มอบธงชาติไทย เพราะไม่ว่าจะไกลแค่ไหนทุกที่ ก็คือผืนแผ่นดินไทย
ครับ1 2 3ครับ อีกรอบครับ ครับ
สวัสดีครับผมบัวขาวบัญชาเมฆครับหรือว่าหมวดสมบัติบัญชาเมฆ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมในครั้งนี้เป็น ไปด้วยความรู้สึกนะครับแล้วก็มาเจอน้องๆนะครับพี่ป้านาอานะครับในพื้นที่รู้สึกว่ามันมีความ ภาคภูมิใจนะครับแล้ว มาเจอสิ่งแวดล้อมผมว่ามันยังอบอุ่นนะครับแล้วก็ มาเจอน้องๆนะครับ อาคารเรียนครูอาจารย์ทุกคนมีความน่ารักผมคิดว่า อาจารย์เก่งครับเพราะว่าสอนลูกศิษย์ได้เก่งมากมารยาทแล้วก็ความ พูดจามันน่ารักครับได้ป้ายได้เลยมาผูกแขนนะครับจะมีโอกาสคงได้มาอีกครับว่าที่นี่อาจจะเป็นไปด้วยความ คือต้องการอาจจะมีต้องการอุปกรณ์เนื้ออะไรต่างๆที่เราพอที่จะช่วยเหลือได้เดี๋ยวคงได้มาอีกครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็ขอบคุณน้องๆแล้วก็ครูบาอาจารย์โรงเรียนนะครับ ทุกคนที่ได้ต้อนรับชาวคณะทหารของเราอย่างดีขอบคุณครับ หยุดเผา เย้